ลำเพลินไอดอลโชว์ลำเพลินไอดอลโชว์
สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊คขวัญใจลำเพลิน Official นะครับอุ้ยบุญเนจริตหันอุ้
อ่า
ยนางแบบเวอร์ ตอนนี้เขาสิไปไสนะ
ไปตลาด
ไปตาด
ไปตลาด ไปตลาดค่ะ
กาด บ่แม่นตาดเด้กาดเด้ภาษาเหนือ
ใช่
ไปกาด
ภาษาใต้เหรอ
ไปกาดเจ้า
ภาษาใต้เหรอ
จักบุล่ะ
ไม่รู้อะ
แต่ว่าภาษาบ้านฉันนี่เขาเอิ้น market เด้ เศร้า
ก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วเนาะ
ซักก่อนไหม
ซักแล้วตากแล้วด้วยมีชุดเดียว
เอาคือมีหน่อยแท้เออคันซั้นก็ไปหาเบิ่งเอา
มีเสื้อตัวหนึ่งเกงตัวหนึ่งอะตากไม่อยู่
มีงบให้ส่ำนั้นล่ะ <laughs>
เออแบตจะหมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปชาร์จ เวลาเขาปล่อยไฟอะ
แบตเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เออ ค่อยไปชาร์จ
จะจ่ายทันไหมล่ะ
มื้อนี้ก็สิมาทัวร์ตลาดนะครับ
ตัดผมไหม ตัดผมไหม
หึ
ตัดผมไหม
อะไรตัดผม
ตัดผมไหม
บ่ บ่ตัด มื้อนี้ก็สิมาทัวร์ตลาดนะครับพี่น้อง
แล้วตลาดใหญ่มาก
โดนโดนเทื่อ วันนี้ไม่รู้แสดงกี่ทุ่ม แต่ขอเดินก่อน <laughs>
อุ้ยตลาดใหญ่มาก
ใหญ่อยู่
อ๋อเสื้อผ้า
เอ๊ะ
เอออะไรล่ะ
เบรกบ่ให้ซุ้มให้เสียงเลย
เสื้อเท่ดี
ฮะ สิใส่จั่งซี้น่ะ
บ้าเหรอ ดูกางเกง
เสื้อเด็กน้อยบ่แม่นติ อีหลีเดะหนิ เสื้อเด็กน้อยเดะหนิ
สวยไหม
หึ อิหยัง
เสื้อ
มันเป็นชุดเด็กน้อยบ่แม่นติเดี๋ย มันคือตัวน้อยแท้ เบิ่งฝ่ามือ อีหลีเดะหนิ
เคยเห็นแบบรู้จักเสื้อครอปไหม
เสื้อครอป
ที่มันแบบอย่างเงี้ย
เอวลอย เซาแหน่ท้องลายลายอย่าหาใส่ เอ๊อะ เอ๊อะ เออฉันคืออยากกินหมูกระทะแท้วะหญิง <coughs>
ไม่เห็นจะน่ารัก
เบิ่งนั่นหมูกระทะนั่นน่ะข้างหลังอะ
โอ้โห
อยาก
ถ้าซื้ออย่างเงี้ยเอาสีดำดีกว่ากับสีน้ำตาล
สีอะไรก็แล้วแต่อย่าเอาเลย สีดำเท่านั้นจ้ะ
ทำไมอ่ะ
เธอมันซกมก
สีขาวก็สวยเอ้ยเอ้ยสีน้ำตาลก็สวย
มันก็งามอยู่ แต่ว่ามันสิเปื้อนล่ะ อุ๊ย ผู้ชาย
เอ้ย
เอา
เอาสีดำเหรอ
อะหยัง โตส่ำนี้นะ
อย่า
ให้เว้าแหน่โตส่ำนี้อะนะ
เออก็ตัวแค่นี้ไง เกงขาสั้นเยอะกระโปรงปะเนี่ย
หึ
กระโปรง
กระโปรง กระโปรงผู้หญิงสายเปรี้ยว
แม่
กลิ่นตัวน่ะเปรี้ยว
โอ้ยฉันไม่เปรี้ยวเด้อ
บ่เปรี้ยวดอกเหม็น <coughs>
ต้องเอากางเกงตัดกับเสื้อ
คือบ่เอาโตใหญ่ใหญ่น่ะ มันจั่งสิใส่ดี
ต้องเอากางเกงตัดกับเสื้อ
มันน้อยโพด
มันไม่ได้น้อยเลย
มันน้อย เนี่ย จั่งซี้พามาเบิ่ง เอ้า คือบ่ตามมา ใส่เสื้อลายดอกกับผ้าถุงอะมันจั่งคือ
ตัวละเท่าไหร่คะ
นั่นน่ะหมูกระทะน่ะ อยากกิน
อือหือเดี๋ยวค่อยกิน
มันหัวละร้อยสามสิบเก้าบาทเองนะ
จ้าเองนะ
เอารางวัลชีวิตสู เดินทางทั่วประเทศไทยสิบ่ให้กินแหน่ติ
สแกนนะคะ นี่ใช่ไหม เดี๋ยวนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม กินยาคะเสมหะแล้วมันรู้สึกโล่งคอขึ้น
เสื้อผ้าเกาหลี
อะไร
เสื้อผ้าเกาหลี
เกาหลีปลอมบ่
ไม่เกี่ยวเถอะ
ไปฟ้าวย่างเดี๋ยวสิฟ้าวไปแต่งตัวกินข้าว แล้วต้องกินข้าวกินยาอีก คืนนี้จั่งใดบ่ฟลุ๊คต้องมีเบอร์
เสื้อผ้าเยอะ
อะไร เสื้อผ้า ยู เอส เอ หกสิบบาท สองตัวร้อย น่าสนอยู่
เอาปะ
เฮ้อ หลายแล้ว กระเป๋ามันอั้นจนพอแรงแล้ว มื้อวานก็หัวแต่ซักผ้ามา มาทางพี้ย่างมาทางพี้
อยากกินแตงโมปั่น
หึ
อยากกินแตงโมปั่น
แตงโมปั่นไส เอาติล่ะ
เอาแตงโมปั่นแก้วหนึ่ง
อิหยัง
เคยเด็ก
ถือกระเป๋า
รางวัลชีวิตของฉันคืออะไรรู้ไหม
อยากกินน้ำอะ อะไร
การกิน
เออ ก็กินโพด กินโพ กินบ่บันยะบันยัง
ไม่มันก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นไหม
หลา ฉันอยากกินหยังจักอย่างนี่ล่ะ แต่ยังหาบ่พ้ออยู่ เอ๊อะ
อยากกินผลไม้
สิได้มีโอกาสมาย่างนี่อีกบ่วะ มี ฉันกลับระยองปิดฤดูกาล
อยากกินอยากกินผลไม้
ผลไม้อะไร
ผลไม้
ทำไม
อยากกินผลไม้
นั่นล่ะ อยากกินอะไร
ไม่รู้อ่ะ
บ่รู้แหละแต่อยากกินผลไม้
เออ
คันซั้นก็กินผลไม้นั่นล่ะ
แต่ไม่กินมะม่วง
มะม่วง
เนี่ย
บ่กินแล้ว เบื่อแล้ว โอเค เดี๋ยวสิลงไว้แล้วเดะนี่ เดี๋ยวสิย่างต่ออยู่ แต่ว่าคลิปมันได้เวลาแล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าถ่ายไปโดนกว่านี้มันใช้เวลาโหลดนานแหม มาหันมาก่อนลาพี่ลาน้องไปก่อน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้อง บ๊ายบาย